อืม เออ ช่วงนี้นะก็เป็นช่วงที่ งานบุญเดือนอะไร เรายังไม่รู้นะคะ งานบุญเดือนอะไร แต่ว่าปีหน้าเราได้เป็นเจ้าภาพแค่นั้นเอง ปีนี้เราไม่ได้เป็นเพราะว่าเขามีเจ้าภาพแล้ว อืม เราได้คิวปีหน้าค่ะ เออ สั่งหมวกไม่ทัน ตอนนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสั่งส่งข้อความ เพราะส่งข้อความไม่มีแอดมินตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาให้กรอก ให้แค่กรอกแบบฟอร์มเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้หมวกคือตอนนี้เราไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งกันนะคะ มีเวลา สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เออ ยังมีอีกหลายวัน เราไม่ต้องรีบ ว่าว่างวันไหนค่อย ค่อยทำวันนั้นเนาะ ไปกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็ พรีออเดอร์ ไปเลยนะคะ ชอบแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง อืม อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ใครให้กล่องของขวัญเรา ขอบคุณมากค่ะ มีสีดำไหม ไม่มีสีดำอะค่ะ เพราะว่าที่เลือกสีขาวมา เพราะว่าสีขาวมันสามารถใส่ได้ทุกสีเลย อืม ใช่ ใคร อ่ะ รอบแรกใคร ใครไปจองหมวกแล้วได้บ้าง รอบแรกที่สองร้อยใบอะ ใครได้บ้าง ใครได้หมวกไปแล้วบ้าง มีไหมคะ <laughs> เจ ได้เห็นปราสาทอย่างตั้งแต่ไลฟ์มายังไม่เคยเห็นปราสาทเลยสักครั้งหนึ่ง <laughs> คุณหลอกดาวใช่ไหม ไม่ทันเลย ไม่ ตอนนี้เราเปิด พรีออเดอร์ นะคะ เพราะฉะนั้นใครสั่งหมวกรอบแรกไม่ทันเราสามารถสั่งได้เลยตอนนี้นะคะ เขาเปิดแค่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า อืม เออ ใช่ไหม <laughs> โอนตังแล้วยังไม่รับ ยัง ยังไม่ได้รับใช่ไหมคะ อันนี้ของรอบแรกหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะ ใครที่โอนตังแล้วโอนสลิปไปให้แอดมิน และแอดมินตอบกลับมาแล้ว แล้วก็ส่งที่อยู่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคนได้หมดเลย หรือถ้าใครยังล่าช้าแบบเกินไปเกินอาทิตย์หนึ่งแล้วอย่างเงี้ย ให้ทักไปที่แอดมินเลย เพราะว่าต้องบอกว่ารอบแรกอะข้อความมันเยอะมากมากมากจนแบบแอดมินจนต้องร้องขอชีวิตว่าขอ พรีออเดอร์เหอะ เพราะว่าตอบแบบนี้ไม่ไหวแล้ว อืม แต่ถ้าใครสั่งไปงวดนี้นะคะ ของ พรีออเดอร์ ก็เราก็ต้องรับ ต้องรับของจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เออ เราต้องรับหมดเลยว่าใคร พรีออเดอร์ มาเท่าไหร่ เราก็เช็ค เช็คยอดแล้วจากนั้นคือเราก็จะทยอยจัดส่งให้ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการทยอยแล้วก็ในการเช็คชื่อ เพราะว่าถ้าเกิดตกหล่นมาเราก็จะเสียดายว่า อุ๊ย ทำไมเราทำของตกหล่นไปล่ะ เขาก็อุตส่าห์ตั้งใจซื้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนคะ เราต้องใจเย็นๆนะคะ เราจะได้หมวกเราบอกเลยว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า จะเป็นวันสุดท้ายที่เรารับ พรีออเดอร์ อืม ส่วนถ้าใครยังสมัครไม่เป็นนะคะ เราต้องไปสมัครอีเมลไว้ก่อน หรือว่า หรือให้เพื่อนหนึ่งคนสมัครแค่หนึ่งคนก็เข้าไปกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็ซื้อเผื่อเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ให้ส่งไปที่อยู่ที่เดียวแล้วเราก็เอาไปให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ได้หมด มานานยังเพิ่งมาได้ห้านาทีสิบนาทีค่ะวันนี้ เพราะว่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ช่วงมีมีช่วงเวลาแล้วก็เลยมาไลฟ์อยู่ตรงนี้ เราก็เลยบอกว่าวันนี้เราเปิดเปิด pre-order หมวกวันแรกด้วย ต้องบอกว่าโอ้โหขนาดเรา pre-order ไปเราบอกว่ายอดคนจองอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค คนที่ซื้อหมวกไปอุ๊ยผีเสื้อเหรอ คนที่ซื้อหมวกไปได้หมวกด้วยได้บุญด้วยนะ เอออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะทุกคน ฉีดวัคซีนเป็นยังไงเหรอไม่เป็นไรเลย ชิลมากวันนี้พี่ชิลมากไม่มีอะไรเลยแบบ ไม่มีอาการอะไรเลยดีดีจนน่าตกใจตอนแรกก็แอบกังวลว่า <tsk> มันจะเป็นเหมือนรอบแรกไหมวะแต่รอบที่สองมาชิลมาก อืม สั่งหมวกได้ที่ไหนคะสั่งหมวกได้ที่เพจนุศราต้อมคำอย่างเดียวนะคะเพราะว่าสั่งที่อื่นเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเราให้ทุกคนกรอกแบบฟอร์ม pre-order เท่านั้นอืมอย่าลืมนะเรายังมีเวลาเขาเขาเปิด pre-order วันที่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีเวลาว่างยังไม่ต้องรีบเรายังมีเวลาอีกหลายวัน ให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้พี่ป้าน้าอาอะไร pre-order ให้ได้นะคะเออทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยเราบอกเลยว่าของถึงมือทุกคนแน่นอนแต่ว่าล็อตสองเนี่ยของอาจจะได้หลังวันที่ยี่สิบห้านะคะเพราะว่าเราเปิด pre-order จนถึงวันยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นอดใจรอกันนิดนึงได้ <laughs> อะไรนะคะฉีดของอะไรเหรอของ แอสตราเซเนกาค่ะเออรอบแรกพี่ก็ฉีดของ แอสตราเซเนกา เพราะว่ามันเป็นกฎเพราะว่าซีโนแวคมันมันเขาไม่รับรองไงพวกพี่ก็เลยได้ได้ฉีด แอสตราเซเนกา ก่อนไปแข่งตอนที่พวกพี่ไปแข่งที่อิตาลีอืมลองหมวกอยู่ใช่ไหมอุ๊ยใครได้หมวกไปแล้วใส่ใส่ถ่ายรูปมาอวดด้วยนะอืมใครช่วยแพ็คของอ๋อมีมีแอดมินนะคะมีพี่ๆน้องๆช่วยกันช่วยกันทำโอ๊ยใครให้สร้อยเรากราบขอบพระคุณค่ะหมวกกี่บาทคะสามร้อยหกสิบนะคะส่งตรงถึงบ้านนะคะหมวกทุกใบเราจะนำเงินส่วนหนึ่งนะคะมาร่วมทำบุญในการสร้างโบสถ์ปีหน้าที่วัดบ้านเกิดพี่เองเพราะฉะนั้นได้ทั้งหมวกได้ทั้งบุญนะคะวันนี้พี่ก็เลยมาไลฟ์บอกก่อนเพราะว่าเป็นวันที่ pre-order วันแรก เผื่อทุกคนไม่รู้ ไม่ทุกคนไม่เข้าใจว่า โอ๊ย ฉันจะซื้อทันไหม ครั้งที่แล้วฉันก็ซื้อไม่ทัน ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาเปิด Pre-order Pre-order ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า อืม ของก็จะได้หลังจากวันที่ สิบห้า ยี่สิบห้า เสร็จขึ้นไปนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรเลย วันนี้ชิลมาก อืม อาบน้ำยังอาบแล้ว เออ อุ๊ย ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อาบน้ำ วันนี้อาบน้ำสองรอบ บอกเลย เพราะว่าวันนี้เราไปออกไปข้างนอก ไปฉีดวัคซีนกลับมา เราก็เลยรีบอาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ทำนู่นทำนี่ปุ๊บ ก็ ก็ ก็ออกมาก่อนนอนก็เลยอาบอีกทีหนึ่ง อืม ไหน อุ๊ย อ่าน อ่าน อืม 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 อ่านอันไหนดีอะ มา อืม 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 <laughs> ไหว้สวยใช่ไหม อยากให้พี่ไหว้สวยๆมาเลยค่ะ สร้อยนางงามมาค่ะ แหวนมาค่ะ ตุ๊กๆมาเลยค่ะ คิ้วหายไปไหน ไม่รู้ พอโดนไฟแล้วคิ้วมันหายอ่ะ อืม มานานยังคะ น่าจะมา มา มานาน สิบห้า นาทีหรือเปล่า เออ แต่วันนี้จะมาเร็วเค็มเร็ว เพราะว่า จะมา มาบอกเรื่องหมวกที่ตอนนี้นะคะ เริ่ม พรีออเดอร์ แล้ว ทุกคนจะได้ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่าเราคิดว่าอย่างรอบแรกเรา เรา เราบอกว่าเราขายแค่ สองร้อย ใบ สองร้อย ใบอะ หกโมงตรงอะ แป๊บเดียวหมดเลยอะ จริงๆ แอดมินบอกว่าตอบ ตอบข้อความไม่ทันเลย เพราะว่าคนที่จอง สองร้อย แรก สอง สองร้อย แรกเท่านั้นถึงจะได้ของ แล้วมันมีข้อความที่ยังตอบไม่เยอะ เยอะมาก ก็เลย พรีออเดอร์ ดีกว่า จบเลยทีเดียว เขาเปิด พรีออเดอร์ ได้แค่วันนี้จนถึงวัน ยี่สิบห้า นะ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เออ อย่าลืมนะ อย่าลืม <laughs> ก็พี่ พี่อะตั้งใจจะทำหมวกให้เป็นของที่ระลึกจริงๆ พี่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเออ มันจะต้องมีคนต้องการเยอะขนาดนั้น พี่ก็เลยว่าเออ งั้นขอแค่ สองร้อย ใบก็พอ เพราะว่าเรา เราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบคนจะต้องการเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วมันก็ลงไปอ่ะ หกโมงตรงเป๊ะ เป๊ะ จริงๆ แล้วข้อความมันเข้า มันเยอะมากอ่ะ ก็เลยแบบ เออ เขาเข้าใจแล้ว สงสัยจะต้อง Pre-order ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าคนจะมาถามเยอะมากว่า เจจองไม่ทันเลยไม่ทันเลย แล้วแบบที่หนึ่งแบบที่สองพี่จะบอกเลยว่ามันสูสีมาก มีแต่คนพอๆกัน เขาบอกแบบแบบที่หนึ่งของแบบที่หนึ่งของจริงอ่ะ น่ารักมากจริงๆ แบบที่สองก็สวยมาก เก๋ทั้งสองอันเลย อุ้ยขอบคุณค่ะให้แหวนเรา อุ้ยใครให้สร้อยเรา กราบขอบพระคุณค่ะ ได้ทั้งสร้อยได้ทั้งแหวน กราบค่ะ เออ อย่าลืมนะ ยัง pre-order ได้อยู่หมวกอ่ะ อืม ดีกว่าแล้วคนจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องแย่งกัน จะได้ไม่ต้องใครไม่ได้ จะไม่ต้องเสียใจเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ใส่เที่ยวได้เลยอ่ะ อืม <laughs> ไม่ซื้อ รอเปปราสาทจ้า ยังตั้งแต่ไลฟ์มายังไม่เคยเห็นปราสาทเลยจ้า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตะสวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็มา วันนี้จะมาไลฟ์แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว ใครไม่ทันไม่เป็นไร รองวดหน้านะ แต่ไม่รู้ว่างวดหน้าจะเมื่อไหร่นะคะ วันไหนว่างเราก็มา แต่วันนี้เป็นวัน pre-order วันแรก หมวกวันแรกเราก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าเผื่อบางคนไม่เข้าใจว่าว่าพี่คะมัน pre-order ยังไง ทำยังไง มัน pre-order คือเราต้องไปสมัคร ไปไปสมัครเอ่ออีเมลมาก่อนนะคะ Gmail มาก่อนนะคะ แล้วเราก็กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยเนาะ อืม อย่างนั้นเลย ไม่ต้องกังวลใครกรอกแบบฟอร์มแล้วรอสักพักนะคะ เพราะว่าแอดมินจะส่งของให้คือหลังวันที่ ยี่สิบห้า อืม อย่าลืมนะไป pre-order กันได้ ไม่ต้องกังวลนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ได้ทั้งหมวกได้ทั้งบุญ เราบอกเลยว่าทุกคนที่ซื้อหมวกคือ ได้มีส่วนร่วมไปร่วมทำบุญกับพี่ด้วยในปีหน้า อืม <laughs> ให้เลยนะ มาไลฟ์ทุกวันหวยออก <laughs> หวยตั้งแต่ไลฟ์มาดิหวยไม่เห็นถูกเลยอ่ะ ใช่ไหม กรอกข้อมูลแล้วเรารับของเลยใช่ไหม ใช่เลยค่ะ กรอกเสร็จโอนสลิปไปใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ แจ้งเลยว่าอยากได้แบบที่หนึ่งหรือแบบสิบสอง คือกรอกข้อมูลต้องให้ครบนะ แล้วก็รอรับได้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะส่งหมวกหลังมาหลังวันที่ ยี่สิบห้า นะคะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้คือวันปิด pre-order วันสุดท้าย อืม อ้าวหายไปหลายวันคิดถึงพี่ใช่ไหมล่ะ พี่ไม่มาไลฟ์ TikTok หายไปหลายวันเหรอ ก็ไม่นะ พี่ก็มาไลฟ์วันที่เท่าไหร่ สิบหกเหรอ หวยออก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามวันเองอ่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ใครให้สร้อย ขอบคุณมากนะคะ เออ ไหนคะ ไหนคะ ส่งต่างประเทศไม่มีส่งต่างประเทศค่ะ อุ๊ย ขอบคุณมากค่ะ ใครให้แหวนเราอ่ะ ซี เอฟ หมวกไม่แทน ไม่ทัน ซี เอฟ เจ แทนได้ไหม <laughs> ใครคิดถึงอ่ะ คิดถึง ขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงกัน ให้ทำสีดำหรอ ไม่ชอบสีดำอ่ะ ชอบสีขาว เพราะสีขาวมันใส่ได้หลายแบบหลายงานอ่ะ เออ มันดู มันดู ไม่ดูดิ มันดูแบบ มันใช้ได้ประโยชน์ได้มาก ได้มากกว่ากันอ่ะ เออ เก็บไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะ อันไหน อันไหน <laughs> เออ เออ <laughs> ทำไมอ่ะ เซ็นให้ด้วยได้ไหม ในหมวกอ่ะมันจะมีทั้งชื่อทั้งลายเซ็นอยู่แล้วนะ เออ แล้วพี่ก็จะบอกว่า ว่าถ้าเราไปเซ็นจริงอ่ะ ปากกาหมึกซึมเวลามันโดนสีขาวอ่ะ เวลาหมึกมัน มัน มันกระจายตัว มันไม่สวยเลย อืม เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจว่าดีไซน์ออกมาเลยว่า หมวกทำเป็นแบบลายเซ็นไปเลยดีกว่า คนจะได้ไม่ต้องแบบให้เซ็น ให้เซ็นหมวก เพราะว่าพอเซ็นไปแล้วมันจะไม่สวยเลย เราก็จะไม่มีโอกาสใส่ อืม ลองดูนะ ใครชอบแบบที่หนึ่งแบบที่สองไปเลือกได้เลยนะ ลิงก์อยู่ที่ไหนคะ อยู่ ขายอยู่ที่เพจนะคะ ไปกรอกได้เลยอยู่ที่เพจ เพจนุศรานะคะ ใครก็ได้นะคะ ช่วยในนี้ช่วยพิมพ์เพจ ชื่อเพจให้หน่อยนะคะ เออ เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าต้องไปซื้อที่ไหนอะ กรอกแบบฟอร์มที่ไหนอะ โหย ใครให้ตังค์ดอลลาร์เราอะ รวยเลยจ้า รวยเลยจ้า ชอบเสียงขำ <laughs> ทำไมอ่ะ เออ นี่ถ้าหมด pre-order นะ เดี๋ยวจะประมูล ประมูลเสื้อแข่ง อืม ที่มีลายเซ็นพร้อมทุกคน ใช่ เราจะประมูลสามสี สีละตัว อืม เราประมูลได้ ขอบคุณค่ะ ใครที่พิมพ์ชื่อเพจให้ ขอบคุณค่ะ ไปฉีดวัคซีน เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรเลย วันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย ชิลมาก เออ ชิลมาก อะไรอะ ขำอร่อย เออ ขอบคุณมากใครที่ ที่พิมพ์ชื่อเพจให้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเราต้องไปกรอกแบบฟอร์มที่ไหนเนาะ เรา เรา Pre-order หมวกได้ที่ไหนนะคะ ตอนนี้เรายังมี Pre-order ได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า แอดมินก็ทยอยส่ง ส่งหมวกให้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไม Pre-order ไปหลายวันแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันที่ Pre-order สุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบห้า เออ คือหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ก็แอดมินเราก็จะดูข้อมูลทุกคนแล้วก็ทยอยส่งหมวกให้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ต้องตกใจกันนะคะ ตอนนี้เราบอกว่าแอดมินทำงานกันอย่างหนักมากนะคะ เข็มสองไม่ง่วงเหรอ ไม่รู้ดิ พี่ไม่มีอาการอะไรเลยอะ พี่ฉีดตั้งแต่เช้าแล้วอะ อืม เออ พูดรัวเลยใช่ไหมคะ วันนี้เขาบอกว่าเราไม่มีอาการอะไรเราก็เลยคิดว่ามันปกติ อืม เจ้ขายของเก่งมาก <laughs> ขายของเก่งอะไรอะ เออ เออ แล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่อะเคย พี่อะไปอ่าน ไปอ่าน เพราะว่าอย่างตอนแรกที่เราไปฉีดก่อน ก่อนที่เราจะไปอิตาลีใช่ไหม คือตอนนั้นน่ะเราก็กินแค่แบบ เราก็แค่กินวิตามินซีไป คือเรากินวิตามินปกติไป แล้วก็เรา เราก็คิดว่า เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องวัคซีนมาก แต่ว่าตอนนั้นมันจำเป็นจะต้องฉีด จะต้องเดินทางเนาะ แล้วก็กินไปแล้วทีนี้มีตัวหนึ่งอะ คือเม็ดฟู่อะ ที่พี่เคยรีวิวอะ ที่พี่เคยกินแล้วพี่คน พี่ ที่มีคนถามว่าเม็ดฟู่มันเป็นอะไรกินยังไง คือเม็ดฟู่นั้นมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันใช่ไหม แล้วเขาก็เขียนว่าตอนที่แบบคนที่กินมาแล้ว อย่างพี่อะ พี่กินตั้งแต่พี่ไปแข่งที่อิตาลีหนึ่งเดือน แล้วกลับมาพี่ก็กินคือเดือนครึ่ง แล้วก็กินต่อเนื่องไปถึงทุกวันเนี้ย พี่กินสีชมพู เม็ดฟูสีชมพู คือตอนเช้าตอนที่ท้องว่าง พี่ตื่นนอนมาปุ๊บพี่ก็ใส่น้ำไว้เลย แล้วพี่ก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว แล้วพี่ก็ดื่ม แล้วพี่ก็ลงไปกินข้าว พี่ทำอย่างเงี้ยทุกวัน ส่วนตอนก่อนที่เราจะแข่งหรือตอนจะซ้อมอ่ะ พี่กินเม็ดสีเขียว เออ ไอ้นั้นมันช่วย ช่วยเร่งการเผาผลาญ แล้วก็ช่วย ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหม พี่ก็กินอย่างเงี้ย คือเป็นในเวลาเวลาหนึ่งเดือน แล้วก็กลับมา ตอนกักตัวพี่ก็กิน เพราะว่ากักตัวพี่เคยลงวิดีโอใช่ไหมที่พี่กิน เพราะตอนนั้นอะตอนที่พี่กินจากตรงนั้นมาพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันดีไหม แล้วพี่อะไปอ่านรายละเอียดเขาว่า เขาบอกว่าไอ้ตัวที่พี่กินอะมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เขาบอกคนที่ไปฉีดวัคซีนมาเขารอบที่สองอะอาการเป็นเหมือนพี่เลย คือไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยมาก แทบไม่มีเอฟเฟกต์เลย พี่ก็ยังแปลกใจ พี่กินมาประมาณเกือบสองเดือนเลย พอนับ นับตั้งแต่วันที่พี่เริ่มกิน ที่พี่ไปอยู่ที่นู่นเดือนหนึ่ง กักตัวอีกสอง อีกสองอาทิตย์ เดือนเดือนครึ่ง แล้วหลังจากที่เราออกมาเกือบสองเดือน เกือบสองอาทิตย์ก็คือสองเดือน เออ แล้วพี่ยังแปลกใจแล้วงวดที่สองพี่ก็แบบอย่างน้อยอะ อุ๊ย ไอตัวอะไรอะน่ารักจังเลย คืออย่างน้อยมันต้องมีแบบอาการนิดหนึ่งใช่ป่ะ พี่ก็คิดว่าคนเรามันต้องอ่อนเพลีย ไม่อ่อนเพลียก็มันอาจจะต้องแบบปวดหัวเหมือนคนไม่สบายอะ เออ แล้ว แล้วพี่ก็แบบ วันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย แล้วพี่อะก็เลยไลน์ไปหาแอดมินอะ คนที่ คือพี่อะรู้จักเจ้าของร้านมาก่อน เพราะว่าพี่ พี่ใช้กินผลิตภัณฑ์ของเขาอะ นาน นาน น่าจะเป็นแบบ สามปี สี่ปีได้ เพราะว่าตอนนั้นพี่กินของพวก organic seed เป็น superfood ต่างๆอะ พี่เอาไปกินตอนที่พี่ไปเล่นอาชีพด้วย แต่ว่ามันยังไม่มีตัวที่เป็นเม็ดฟูเม็ดฟูเพิ่งนำเข้าก่อนที่พี่จะไปอิตาลี เขาก็เลยส่งมาให้พี่ลองกิน เออ แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ใช่พี่คนเดียวนะที่กินตัวนี้แล้วพี่ไปฉีดวัคซีน แล้วเขาบอกว่าคนที่กินแล้วไปฉีดวัคซีนน่ะมีอาการแบบนี้เลยเหมือนพี่เลย คือแทบจะไม่มีอาการเลย เออ แปลกมาก ถ้าเปรียบเทียบจากรอบแรกที่พี่ไม่ได้กินวิตามินพี่ที่พี่กินวิตามินซี เออ อย่างเดียวนะ พี่จะบอกว่าพี่ฉีดเข็มแรกอาจจะด้วยแบบร่างกายเราไม่เคยชินด้วย แล้วแต่ร่างกายคนบางคนฉีดก็ไม่เป็นไรนะ เออ แต่พอ แต่พอ ถ้าพอ ถ้าเปรียบเทียบพี่ พี่ พี่ฉีดมาพี่อะเป็นหนักมากอะ พี่ป่วยแบบวันครึ่งเลย วันครึ่งเลย พี่แบบโหนอนปวดหัวนอนแบบไข้จะกินแบบวันครึ่ง แล้วพี่ก็โหทั้งผื่นขึ้นทั้งอะไร กินยาแก้พงแก้แพ้เอ่ยอะไรเอ่ย แต่ครั้งเนี้ยไม่มีอาการเลย เพราะพี่ฉีดมาตั้งแต่เช้าจนปัจจุบันเนี้ย พี่ยังอยู่แบบอยู่ยงคงกระพันเลยอะ เออ จริง พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือไม่ แต่ว่าพี่อะไปเห็นที่เขา ที่เขาเคยโพสต์อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยแบบไปถามเขาว่า เฮ้ยเนี่ย แต่กินจริงๆพอเราไปลองฉีดแล้วอะ เฮ้ยมันโอเค มันช่วยได้เยอะมากอะ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ ไปลอง ไปลองนะ จริงๆ อีเม็ดฟูที่พี่กินอะ ไปลองดูได้เลย แล้วกินแล้วมาบอกพี่ด้วยว่า คนที่ฉีดเข็มที่สองหรือว่ายังไม่เคยฉีดอะ อาการเป็นยังไง อืม ลองดู ลอง ลองแอด ลองแอด แอดไปถามเขาดูว่า เออ เม็ดฟูเป็นยังไง กินยังไง คือจริงๆอะตัวเนี้ยพี่แนะนำ ดูเจ้ผิวแห้งอยู่นะ เปล่าเลย พี่เป็นคนผิวผสมมาก พี่ตื่นเช้ามาหน้าพี่มันมาก หน้าวาวแบบ หน้าวาวเลยอะ อืม จีฉีดวัคซีนของอะไร แอสตราเซเนกาค่ะ อืม รสชาติเป็นยังไงเหรอ เอลเม็ดฟูใช่ไหม เม็ดฟูอ่ะ ใช่ป่ะ เม็ดฟูเนี่ยพี่จะบอกเลยว่ามันเป็นออร์แกนิกด้วย อืม เพราะร้านเนี้ยเขาทำจากของออร์แกนิกหมดเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบอาหารที่เป็น superfood และเป็นออร์แกนิก อืม ถามว่ารส รสชาติเป็น เป็นรสราสเบอร์รี่ รสสีเขียวน่าจะเป็นรส เอ่อ แอปเปิลเหรอ เป็นรสอะไรสักอย่าง เมลอนหรือยังไงนี่แหละ คือหอมทั้งสองรสเลย กินก็เหมือนปกติแหละ อืม พี่ก็เลยอยากแนะนำอ่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ย จริงๆนะ ร่างกายเราต้องแข็งแรงจริงๆนะ เราถึงจะสู้กับโรคได้ เพราะว่าดูดิ เดี๋ยวสายพันธุ์อะไรไม่รู้กลายพันธุ์มากอะไรมาก ก็คือไปไหนมาไหนอะ ต้องระวังจริงๆ อุ๊ย แว่นตาเรา อย่างน้อยอะ คือถ้าเราไม่ไปไหนอะ เราก็อยู่บ้าน เออ อยู่บ้านเถอะ อดใจนิดนึง อยู่บ้าน ช้อปปิ้งออนไลน์ไปอะไรไป เออ สั่งอาหาร สั่ง Grab Food อะไรก็ได้ไป คือไปช่วย ช่วย อย่างน้อยก็ช่วยร้านอาหารด้วยอะไรด้วย อะไรเงี้ย อย่างน้อยเราก็ลดภาระให้แพทย์ให้พยาบาลนะ เพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าทั้งแพทย์พยาบาลตอนนี้เขาทำงานกันหนักมาก หนักมากจริงๆ เราก็อยากทุกคนน่ะดูแลตัวเองเหอะ อืม การดูแลตัวเองน่ะสำคัญสุดเลยจริงๆ มันเป็น มันเป็น มันเป็นพื้นฐานนะ เริ่มต้นที่เราหนึ่งเลย เรา เรา เราต้องสบายใจ สบายใจด้วย แล้วก็คนรอบข้างสบายใจด้วย แล้วก็ไม่เป็นภาระของใครด้วย อืม เม็ดฟูยี่ห้ออะไรคะ ของแอสตราค่ะ แอสตราของ เอ่อ ออร์แกนิกซีดอะค่ะ อืม โปรแอสตรานะคะ พี่ ที่พี่ ที่พี่เคยลง ไปดูใน ไอ จี พี่อะ เออ พี่เคย พี่เคยลงไว้ อืม ลองดูนะ เอาไหม เอาไหม พี่ อ่ะ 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 เอางี้ เอางี้แล้วกัน เพื่อ เพื่อ เดี๋ยวมันจะง่าย เดี๋ยวง่ายขึ้น เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันว่า ให้เรา ให้เราไปสั่งซื้อจากได้ที่ไหนได้ อืม ไปดูนะ โปรเอซ่านะคะ พี่เคยลงไว้อะ ลอง ลองดูค่ะ ลองมาสั่งอย่างสี สีละหนึ่งก่อน สีละ สีละหนึ่งแล้วลองกินดูว่าเป็นยังไง ยิ่งตอนเราออกกำลังกายแล้วกินสีเขียวนะ ก่อน สามสิบ นาทีนะ มันช่วยเร่งการเผาผลาญมาดีมาก จริง พี่กินมาสองเดือนแล้ว แล้วมันก็ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก ทุกอย่างคือปลอดภัยมาก ไม่มีสารเคมีอะไรเลย และมีวิตามินให้ด้วยเยอะมากในนั้น ขายเก่ง ฮะ เฮ้ย อันนี้คือพี่กินจริงๆ พี่เลยมาบอกมาแนะนำ คือถ้าใครลอง ลองก็ได้ ใครตอนที่แบบ เออ สุขภาพชอบเป็นหวัด พวกอะไรอย่างเงี้ย เรา อย่างน้อยภูมิคุ้มกันเราอะต้องแข็งแรงอะ เออ อันนี้จริงๆ ใครที่ชอบแบบ โห เดี๋ยวไปนู่นไปนี่แป๊บเดียวเป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะ จริงๆ มันไม่เสียหลายหรอก มันเป็นเรื่องสุขภาพอะ ดีกว่าเราไปนอนโรงพยาบาลอะ แล้วช่วงนี้บอกเลยว่าโรงพยาบาลก็หายากมาก ทุกคน <laughs> เจ้แล้วมาขาย อืม พี่กินสีอะไรเหรอ พี่กินสองตัว เช้ามาเนี่ย พี่ตื่นมาเสร็จพี่ตื่นนอนใช่ปะพี่ดื่มน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บ พี่ก็เอาน้ำมาไว้ มาตั้งไว้ แล้วก็ใส่สีเม็ดเม็ดฟูสีชมพูก่อนสีแดงเนี่ยไหลลงไปก่อน พี่ก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็อาบน้ำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก่อนที่พี่กินข้าว พี่ก็กินนี่ ดื่มเม็ดฟูลงไป สีสีแดง เออ ถ้าพี่จะออกกำลังกาย พี่ก็จะกินเม็ดสีเขียว อืม พี่กินแค่เนี้ย สองแค่กิน เรากินสองเม็ดอะเรากินสองเม็ดเราก็ถือว่าเราโอเคแล้วนะ อืม เม็ดฟูราคากี่บาทเหรอ ต้องเข้าไปดูในเพจนะว่าราคากี่บาทอะลองดูนะ เพราะว่าตอนนี้พี่แนะนำให้นักกีฬาหลายๆคนน่ะทานมาก น้องๆในทีมบางคนก็กิน นี่นักบาสนักฟุตบอลนักอะไรนักแบดนักว่ายน้ำคือตอนนี้คือเขาสั่งกันสั่งไปกินเลยอะ เออ เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าสุขภาพสำคัญมาก แล้วก็อย่างคนที่ออกกำลังกายเขาอยากแบบสร้างกล้ามเนื้อรักษากล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วยนะ เออ แล้วมันก็มีวิตามินแบบ อย่างอื่นที่เขาผสมลงไปด้วยอะทุกอย่างคือมันโอเคอะพี่ว่ามันโอเคอะ ถ้าใครกำลังมองหาวิตามินหรือว่าอยากแบบ เออดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย โอเคเลยแหละ ขออะไรนะคะ อยากลดความอ้วน <laughs> กินแล้วไปออกกำลังกาย เออ ใคร ใครไม่อยากอ้วน กินแล้วไปออกกำลังกายเลย คิวมินซีอร่อยใช่ไหม อร่อยทั้งสองรสเลย จริง รสแรกอ่ะ เป็นรส เป็นรส เป็นรสมะนาวใช่ไหม เป็น เป็นสารคูคามินเนี่ยจาก จากขมิ้นชันใช่ไหม อันนี้มันช่วยล้างพิษเนาะ อันเนี้ยพี่อะชอบกินใส่โซดาและใส่น้ำแข็งมาก เออ คิวมินซีตัวแรกอะ คิวมินซีอันที่สองคือจะหอมน้ำผึ้งมาก เป็นตัวคอลลาเจนนะ อันเนี้ย ตัวนี้กินแล้วผิวใส อืม ผิวก็จะได้ จะได้งานผิวไปด้วย กินแล้วสวย แล้วก็จะผิวใสอะไรอย่างเงี้ย อืม หอมมาก ตัวที่สองหอมมาก กินแบบกินดื่มทีหนึ่งกินแบบหอมมากฟุ้งมาก เออ อร่อยอะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ไปเดินบิ๊กซี บิ๊กซีก็มีขายนะ เออ แต่ว่าตัวใหม่มาคืออยู่ที่เซเว่น แต่ว่าตัว ตัวแรกที่ออกไปแล้วอะ อยู่ขายตามห้าง ขายตามบิ๊กซี พี่ก็ยังเห็นเลย อืม ในเซเว่นลังละห้าร้อย ห้าร้อยก็ถือว่า ไม่แพงนะพูดถึงอะเห็นไหมมันมีแบบขายใน Lazada บ้างใน Shopee บ้างตอนนี้มันมีเซลล์อะเออน่าไปเหมาเนาะ มันกินอะกินอะเราพี่อยากทุกอย่างอะทุกอย่างที่เรากินพี่อยากให้ทุกคนนึกถึงสุขภาพเป็นอันดับแรกเวลาพี่จะกินอะไรพี่จะนึกถึงอันดับอันดับแรกอันดับแรกคือสุขภาพอันดับสองถ้ามันจะได้งานผิวด้วยก็ถือว่า มันเป็นผลพลอยได้จากงานผิวนะเออทุกคนเลยบอกว่าจริงๆช่วงเนี้ย อยากให้คำนึงเรื่องสุขภาพมากๆจริง เราอย่าไปนอนเลยโรงพยาบาลอ่ะ อืมตอนนี้แบบแพทย์และพยาบาลทุกคนเขาทำงานหนักมาก อย่างน้อยเราช่วยช่วยแบ่งเบาแพทย์และพยาบาลก็ยังดีและอย่างน้อยเราก็อุ่นใจอ่ะเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็โอเคนะ อืม อ่า อ้าวอ้าว นี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมนะไปดูแลตัวเองเยอะๆนะถ้าใครสั่งหมวกก็ pre-order ได้นะเออถ้าใครอยากไปเออได้รับวิตามินก็ไปดูนะไม่สู้อ่ะ อืม ไปแล้วนะเดี๋ยววันหลังจะมาใหม่นะ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะคะ